สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ร้านอะไรคะ
ร้านอิมมี่ค่ะ
อิมมี่ขายอะไรเอ่ย
อิมมี่จะขายอะไร เดี๋ยวรอให้เพื่อนๆเข้ามา
FC ดูออกไหมคะว่าขายอะไรนี่ดูออกไหมคะ
รอให้เพื่อนๆเข้ามาเยอะๆก่อนดีไหมคะ
ตอนนี้มีใครเข้ามาบ้างแล้วคะเนี่ย
โอ้
โอ้
พี่ตุ้ยโอ้
พี่โบ
ไม่ได้เจอกันนานเลยโอ้ยคิดถึงคิดถึง
พี่สูก็เข้ามาค่ะ อุ้ยน้องพรก็มานะคะ
โอ้
อุ้ยพี่วิทย์ก็เข้ามาแล้วค่ะ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเดี๋ยวเรารออีกนิดนึงเนาะ
อุ้ยปูก็มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรารออีกนิดนึงนะคะ
อุ้ยวันนี้คนมาเยอะเลยนะคะพี่
โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
เราน่าจะขายดีนะคะเนี่ย
โอ้ยแหม
อันนี้
มีกำลังใจเยอะเลย
นี่วันนี้พี่มีเอาอะไรมาเสนอ FC คะ
พี่มีผลงานชิ้นโบแดง ซึ่งเป็นผลงานที่พี่ภูมิใจมากเลยนะคะทุกๆคนอันนี้นะคะวันนี้พี่จะนำเสนอ กระเป๋าปอกระเจ้าค่ะน้องปาน
เอ๊ะกระเป๋าตัวนี้นี่มันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะพี่
โอ้โหมันเป็นหนึ่งเดียวอะค่ะเข้าใจไหมคะมันเป็นผลงานหนึ่งเดียวถ้าใครถือของพี่เนี่ยนะคะจะรู้สึกว่าไม่ซ้ำแบบของใครเลย
อ๋อเพราะว่าเรา paint ลายตามออเดอร์ลูกค้าใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ลูกค้าสามารถสั่งลวดลายได้ใช่ไหมคะ
จัดให้ค่ะอิมมี่จัดให้ ค่ะ
นี่ช่วงนี้ใกล้เทศกาลแล้วนะคะถ้าเกิดใครอยากได้เป็นของฝากนะคะสามารถส่งรูป inbox มาให้ทางร้านเราได้นะคะแล้วเราก็จะ paint สีลงไป paint รูปลงไปที่ลูกค้าส่งมาเป็นกระเป๋าเป็นของฝากมีหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้วกระเป๋าใบเนี้ยนะคะคือมันมาจากปอกระเจ้าอะค่ะ ปอกระเจ้า
คุณสมบัติปอกระเจ้าคืออะไรคะ
ค่ะมันเป็นปอที่สามารถที่จะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะช่วยรักโลกด้วยค่ะมันมาจากธรรมชาติซึ่งมันปลูกแถวอยุธยาใช่
โอ้ดีจังเลย อ๋อ อยุธยา ซึ่งเป็นชุมชนที่ปลูก
นะคะ ใช่เราช่วย
สำหรับเอามาเป็นวัตถุดิบตรงนี้เนาะ
ค่ะ เราช่วยพี่น้องเกษตรกรนะคะมันได้หลายประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะถือว่าทำบุญกับพี่ด้วยแล้วก็ทำบุญกับพวกชุมชนเกษตรกรด้วยค่ะ
ชุมชน ใบเท่าไหร่คะวันนี้เรามีโปรไหมคะพี่
ค่ะใบจริงๆแล้วเนี่ยนะคะราคานะคะกันเองเลยก็คือ399 บาทแต่ถ้าใคร F วันนี้นะคะพี่จัดส่งให้ฟรีเลยค่ะ
อ๋อน้องพร F1 ใบนะคะน้องพรโอเคเดี๋ยวน้องพร capture หน้าจอให้หน่อยนะคะ
ค่ะ
5 4 3 2 1 cap ยังคะ cap แล้วกด1เลยนะคะดันเลยนะคะ เอ๊ะเมื่อกี้พี่วิทย์เป็นอะไรออกมานะคะเนี่ย
<laughs>
อันนี้เป็นสีประเภทไหนคะพี่
อันนี้เป็นสีสกรีนนะคะกันน้ำได้นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ กันน้ำได้
เป็นสีที่ไม่มีสารตะกั่วนะคะ
แล้วก็
ปลอดภัยต่อสุขภาพค่ะ
ค่ะ
อะไรนะคะ
แล้ว
อ๋อซิปไม่มีอะค่ะอันนี้พี่ตุ้ยถามมามีซิปแต่เราสามารถทำให้ได้นะคะ
สั่งพิเศษค่ะ เออ
ค่ะ
เพิ่มเท่าไหร่คะเดี๋ยวนะถ้ามีซิปเพิ่มเท่าไหร่คะ
ก็เดี๋ยวแจ้งไปที่ inbox เนาะ
เขียนมาว่า มีซิปเพิ่มเท่าไหร่
ถ้ามีซิป
ดูคอมเมนต์
ถ้ามีซิปนะคะอ๋อ
ถ้ามีซิป ถ้ามีซิปเพิ่มราคาเท่าไหร่
พี่ซูถามมาว่าถ้ามีซิปเนี่ยราคาเท่าไหร่ค่ะ
เออ
เอาเป็นว่า20 บาท
200 20 บาทยังไม่ได้ค่าซิปเลยค่ะ
500
20 บาทยังไม่ได้ค่าซิปเลยค่ะ
ถือเป็นโปรโมชั่น
โอ้ ถือเป็นโปรโมชั่น
โอเคในเมื่อพี่อิมบอกราคานี้ไปแล้วก็ราคานี้ไปค่ะให้แค่2ใบนะคะ โอเคค่ะใครอยาก F อะไรคะรีบกดเข้ามาเลยนะคะ
ค่ะลองชมดูนะคะ
มีรหัส ต้องมีรหัสปะคะหรือว่า ลงเขียนว่าไง
ถ้าเป็นทันตะวันก็เป็น F2 ค่ะอันนี้ลายนี้เป็น
ลายนกนะคะก็ F1 ค่ะ
ก็จะเป็น F1 ค่ะ
ทำตามออเดอร์นะคะ pre-order มาได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
สินค้าเราที่จะจัดส่งให้ภายใน7วันนะคะค่ะ สามารถเลือกลายได้นะคะ
ส่งรูปมานะคะ
ถามว่า
อ๋อพี่วิทย์ถามว่าสามารถเลือกลายได้ไหมได้เลยนะคะ
ได้ก็คือส่งรูปมาค่ะ
ก็จัดส่งได้
แล้วเราก็สามารถทำให้ได้แล้วก็เลือกลายได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะปักเป็นชื่อก็ได้นะคะวิทยาเนี่ยค่ะเราสามารถเลือกลายเก๋ๆให้ได้นะคะ
พี่เวทบอกว่าไม่กล้า
เอ๊ะตอนนี้มีคือเราให้ส่งฟรีช่วงนี้ถึงกี่วันนะคะพี่
เอาเป็นว่า1อาทิตย์ได้ไหมคะ
โอเค
ตอบเลยนะ
โอเคตอนนี้ก็คือมีโปรส่งฟรีนะคะ
ค่ะ
ถ้าใครหลังจากจบไลฟ์นี้ไปแล้วเนี่ยกลับไปคิดแล้วอยากได้ก็สามารถ มา inbox สั่งได้ค่ะเรายังยืนราคานี้ได้7วันนะคะ
โอ้
โอเค วันนี้เป็นไงคะ
วันนี้
เขาทำได้เราทำได้โอเค
อะไรไงอีก
วันนี้ยังไงคะพี่เดี๋ยวเราต้องไปก่อนแล้วเนาะ
ไลฟ์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่คะไลฟ์ครั้งต่อไปเมื่อไหร่
ค่ะ
ครั้งต่อไปเดี๋ยวเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ
ครั้งต่อไป
ค่ะเที่ยงวันอย่างนี้นะคะทานข้าวเสร็จแล้วก็มาชมแล้วก็มาเลือกช็อปเลือก
ค่ะ
F นะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะอย่าลืม
ในไลฟ์ของเราได้นะคะ
จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ
ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ เดี๋ยวพอเราได้คุยแล้วก็
มั่ว
น่ารัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่
ใหม่
น่ารักดี
สนุกสนาน
ไป
เฮ้ค่ะ
ไปไลฟ์ได้ไลฟ์จริงได้เลย มาติดเลย
เดี๋ยวจะขายอะไร ส่วนใหญ่มีผู้ขายละ
พี่โบ๊ทกับพี่ตุ้ยคู่กันเลย เอาสักอย่างหนึ่ง อะไรก็ได้